ครับกราบสวัสดีครับผมตุ่นเขาค้อนะครับผมวันนี้นะครับปั่นจักรยานนะครับมา8 กิโลนะครับเพื่อมาตกปลานิลนะครับเพราะว่าได้เตรียมการซื้อเหยื่อและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราติดตามได้เลยครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมายก็จะเป็นหมาย ใต้สะพานนะครับผมหมายใต้สะพาน ก็เห็นมีปลาขึ้นอยู่เนี่ยหลุมปลานิลก็หลุมใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้แดดยังไม่ออกถ้าแดดออกคงจะกินนะแต่ว่าอันนี้ก็ลงเบ็ดไว้เรียบร้อยละนะ ลงไว้ทั้งหมด วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด1คันนะครับเอามา1คันครับเพราะว่ามันมีแค่คันเดียวครับไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันรับชมเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้น มันติดตอ ผมเลยลากมันมาขึ้นน้ำตื้นนะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง ใหญ่จริง เดี๋ยวดูกันครับผม นะครับ โอ้ ใหญ่จริง ใหญ่จริง ปลาช่อนที่นี่ใหญ่จริง สุดจัด โอ้ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 3 โลนะครับผม โอ้ ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง เดี๋ยวดูกัน นี่ครับ ไอ้ช่อนยักษ์ ไอ้ช่อนยักษ์ อยากลากมันมาสักพักแล้ว เหนื่อยละ มันเหนื่อย มันเหนื่อย ใหญ่จริงครับ ลากขึ้นมาดู โอ้โห โอ้โห ดูคันเบ็ด แทบหัก โอ้โห โอ้ ดู ดูมือปลา โอ้ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง กัดอะไรไม่รู้นี่ นี่กัด ปลาช่อนไต้หวันครับ โคตรใหญ่ครับผม ใหญ่มาก ใหญ่แบบไม่บรรยะบรรยังเลย โอ้ยังใหญ่อะ โอ้ ต้องลงน้ำไปเอามา มันติดตออ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับผม ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง ดู ไม่รู้นี่กิโล จะบอกว่าใหญ่มากตัวนี้ โคตรใหญ่อะ ว่านะไม่ต่ำกว่า 3 กิโลนะตัวเนี้ย ดูหัวมันเนี่ย หัวมันนี่โคตรใหญ่อะ โอ้ ปลาช่อนยักษ์ครับผม ปลาช่อนยักษ์ ยักษ์จริงๆ เนี่ย ถอดเสื้อผ้าลงไปเอามาเลยเนี่ย ตัวยังใหญ่ ไปแช่น้ำก่อน วันนี้รู้ได้สามตัวละ สามตัวใหญ่ๆเลย สามตัวใหญ่ๆ เย้ย ขี้นก แม่งเอ้ย ดวงซวย แม่งเต็มๆเลย ห่าเอ้ย อุ่นๆเลยมึง โดนนี่วะ นกขี้ใส่อีก สวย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  โอเค ล้างตัวก่อน ขี้นก โอ้ย ขี้ใส่กูอีก เชี่ย เป็นโรคอะไรพวกเนี้ย ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ วันนี้นะครับผมว่าผลงานมันได้เยอะไหมครับ กับ นี่เรามาดูผลงานกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเทปลาก่อนนะครับ เทปลาก่อน เทปลาก่อน อันนี้ก็ปลานะครับผม วันนี้นะครับก็จะมี นี่นะครับ ช่อนไซส์ใหญ่ โอ้โห หนัก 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 ปลาช่อนไซส์ใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ๆกันเลย ตัวใหญ่เลยครับผม แล้วก็ไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ ตัวใหญ่เลยครับผม ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ปลาตะเพียนเลย แล้วก็ปลากระบอก ปลากระบอกนะครับผม ปลากระบอกสามสี่ตัว สามสี่ตัว แล้วก็ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้โห ปลาช่อน ปลาช่อน ไอ้ 2 โลไหม 2 โลกว่า สามตัว ปลาช่อนสามตัว ปลาช่อนสามตัวครับผม แล้วก็ปลากระบอก ปลากระบอก ปลากระบอกใหญ่ ปลากระบอกใหญ่ๆ เลย ตัวใหญ่นะผม เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยโทฟี่เลยเนี่ย โอ้โห ใหญ่เลย ปลาช่อน ดูหัวมันนี่ หัวยังหนา หัวยังใหญ่อะ ยังใหญ่อะ โอเค เดี๋ยวผมกลับด้านกล้องให้ดูนะ ปลา โอ้ย ช่อนใหญ่ ใหญ่จริง ไอ้นิล ไอ้นิลก็มี ใหญ่จริง ใหญ่อะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆ โอเค แม่ ชะมอยตัวนี้ก็เริ่มเทิ่มเลยอะ โอ้ ใหญ่เลย โอเคครับ วันนี้ก็พอแล้วครับผม วันนี้ก็พอละ ก็เริ่มเย็นละ ก็หาปลากลับบ้านก่อน โอ้โห ทุ่งปลา ไป เดี๋ยววันนี้พอก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าได้หยุดยังไง เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ ได้หยุดยังไง เดี๋ยวมาหาต่อ ปลาก็พอมีตัวนะ เนี่ย ปลาช่อนใหญ่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าได้หยุดมาใหม่ เดี๋ยววันนี้ไปกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่า 8 กิโล ไกลเหลือเกินครับผม ไป